เราเสียเราเสียเราเลื่อนฟรีว่ะเราไฟท์ก่อนไหม เนี่ยโหที่ยกโดนนะอุ้ยโอ้ยไม่ขึ้นวะโอ้อะเอาได้อยู่ดี
อืมงงแดกไอ้ที่งงแดก
กูตายว่ะเพื่อน
กูโดนตัด สวัสดีครับผม stream ทุกวันนะครับช่วงสี่ทุ่มนะครับทั้งใน TikTok แล้วก็ YouTube เลยแวะมาพูดคุยทักทายกันได้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์และติดตามเพื่อรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆด้วยนะครับขอบคุณครับผม
มึงเอาปืนไปล่าผีเลยเหรอวะ
อืม ผีมันตีแรง
มึงเป็นใครอ่ะ มึงเป็นมือปราบผีเหรอ
ทำไม
เอาละไอ้เหี้ยตาลายว่ะดูไฟมอนอ่ะฮะ
ลุงลายได้ไหม
ได้ ไอจีได้ไหม
อืม โอ้โหเกือบตาย
I love you so
อืมเด็กไหนร้อง มึงมานี่มึงร้องเหรอไอ้สัตว์
กูเองอ่ะที่ร้องอ่ะกูเองอ่ะ
ร้องว่าอะไรอ้อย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 
หนัก
โหทีเดียว
เฮ้ยพูดดีๆ เด็กดูเยอะแยะ
เมื่อกี้ป่ามันป่าเริ่มบู
ไปละไอ้เหี้ยกูไป
ป่าเริ่มบู
เฮ้ย
หรือเปล่าหรือว่ามันเริ่มเลสแล้วไปนี่เปล่าไปโกเลม
เริ่มบูเริ่มบู
อืม
โอเค
มึงจะไปจบพร้อมมันอะ เซตมันฟาร์ม
ไม่พร้อมเลยกูเร็วกว่า
เออกูกำลังพูดเลย
เหี้ยของดีจัดอะอันเนี้ย
เอ้ยมันมันเร็วกว่าวะ
นาร่างใหญ่วะ
เออกูฟาร์มช้าฟาร์มกูฟาร์มช้ามากเลย
น้อย ฟ้า
โอ้ยเฮียเอ้ย
สี่ศูนย์กูเพิ่งเสร็จนะเมื่อกี้
กูเทรดกูเทรด นาแฟดนะ
เดี๋ยวไปตอนเวลสี่นะกูไม่ได้อัพอีมา
โอ้ นี่แหละสองหมื่นสี่
กูไปที่เวทแล้วกัน ปล่อยให้โอบมันกายภาพไปคนเดียว
กลับเลยกลับ
กูไปที่แบงเกอร์
มาดิ
เฮ้ย
มาไม่มันยังเป็นร่างเล็กอยู่เลยนะ
กูอยากไปแหละแต่ว่าแบบ ไป
เฮ้ยมันเป็นร่างใหญ่ร่างเอ้ย
ยังเหลือตั้งเยอะอุ้ยมีคนมา โอ้
อะไรครับอะไรครับอันนี้อะไรครับอันนี้อะไรครับอันนี้คืออะไรครับ
ย เฮ้ยมันได้ว่ะมันได้ปูว่ะ
มาดิพร้อมแล้วน่ะกูดันคีไปแล้วมา
มันยังไม่เกิดเลยเฮีย
มาแล้วไอ้สัตว์เจ็ดวิเนี่ยเร็วๆ
กลางยังไม่มาเลย
เฮลโบร
ป่าอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
นี่ไงสัตว์อยู่นี่ไง
มึงเห็นละเอาตัวหนึ่งไปตัวหนึ่งไปตัวหนึ่งไป
กูแดก
มึงจะแดกไหม
แดกไป
แดกเท่าไหร่แดกเท่าไหร่ให้กูสมัยเลยไหม
ไอ้สัตว์สมัยเลยดีกว่าวะ
แดกเท่าไหร่อ่ะแดกเท่าไหร่อ่ะ
เอ้ยป่าเอ้ยกลางไปไหนอะ
ฆ่าเลยไปฆ่าเลยไปกูดักกูดัก
ตายเฮียโดนกูแดก
โอ้ยเหี้ยกลางโคตรช้าเลย
เออมาบูดับ สัญญาบูดับ
กูตายไอ้สัตว์กูตายครับกูตายครับจังหวะนี้กูตายครับขึ้นนี่ครับน้อง กูรอดครับฮัลโหล
โอ้มันไม่ตายที่ไทริยาเหลือหนึ่ง
ไอ้เฮีย Zed ครับโดนกูแดกครับ
เอาเอา
match up
มันอาการหนักอ่ะไอ้เหี้ยมันแบบมันมันแบบแคนนอนวิเคราะห์อ่ะแคนนอนคุยอ่ะ แคนนอนคิดวิเคราะห์แยกแยะ
อืม
แล้วกูอยากฆ่ามันก่อนกลับได้ไหม
มาเลย
มึงมึงมีกัดแล้วอ่ะ
มาเลยมาเลย
กำลังวิ่งไปด้วยความเร็วแสงอ่ะ
กำลังรออย่างเร่งรีบ
ไม่เป็นไงวะเราเร่งรีบ ดีเลยเดินทางนี้เดินมาทางนี้เดินมาทางนี้อืมกูนี่แหละ
อุ้ยเฮียมันร่างใหญ่พอดีสัตว์
นับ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 
โอ้แดกฟรีเลยเฮีย
แดกฟรีเลยแดกนะชัดๆบอกแดกฟรีที่แรงมึง
อ่ะฮะฮะ
ครับไอสัตว์
มึงไม่ต้องกลับนะถ้าเกิดกลางมาบวกเลย เว็บ โอ้ไม่ได้ด้วยมึงกัดไปแล้วถ้าเมื่อกี้มึงไม่ได้กัดกูว่ากูจะด่าฆ่ามันอีก
มา <laughs>
เอาหนักอะเอาหนักอะไอ้เหี้ยเนี่ยมาป้ามาป้ามาป้ามึงมาคีคลิปตรงนี้มา อย่างน้อยกูว่ากูฆ่ามันได้ว่ะไอ้คีคลิปเลยคีคลิปเลย
มานานหมดแล้วนะ
เพราะอะไรวะทำไมกูถึงไปนับไม่ได้
เรียบร้อยไอ้เหี้ยแม่งโดดข้ามหัวเพื่อนกูไปอย่างง่ายดาย
<laughs>
ไอ้สัตว์ง่ายๆอย่างนี้เลยอะ
กลับได้ไอ้เฮีย คีมันชนอ่ะได้อยู่ใช่ไหม
ได้ เสียมังกรยังวะยังไม่ตีเลย
อ้าวโหไม่ขึ้นวะเฮีย
น่าดิ
สงสัยกดไม่ทัน
โอ้ไม่โดน ที่ถอยทำไมกูอยู่ครับไอสัตว์ที่ถอยทำไมครับกูอยู่ครับ
เอ้า the fuck bro
เฮ้ยโหเซตมามาวอดลึกจังอะ ไม่ใช่เซตด้วยทาริยา อยากตีมังกรว่ะ แต่มันอาการหนักอะดิ มาดิ ตีมังกรสักทีได้ไหมเนี่ย เอ้าตีมังกรตัวนี้เสร็จได้นี่แล้วนี่ชนะฟีดแล้วนี่
อืม
อะไรของมันวะ มันไปไหนอะ
โห หลายทางจังอะ
เอ้าทำไมไม่ทัน ได้อยู่ โอ้โหได้ทั้งเพจมาได้ทั้งเพจไอ้นี่เหรอวะได้เพจไอ้นี่ด้วยอะไรนะ
ป้อม
เพจป้อม
<laughs> นั่นไง โอ้โห ตาบอดเฮีย
จะตามไปจริงเหรอวะเออเออว่ะโอมาเนี่ยไปดิ
ทิ้งเวฟเลยสัตว์ ยก ผิวเกินเฮีย
โดดมาดิโดดมาดิกูรู้มันจะโดดมา
มึงโดดเถอะ
เอ้าเฮ้ยมันไม่มาวะ
อ้าวมันโดดวะ
<laughs> กูโง่เลยกลายเป็นกูโง่เลยทีนี้
โอ้ยโอ้โหแทงไม่โดนเด็กไอ้เฮียโอ้โห กูยกยกกูยกโอ้
ตามได้ไหม
ดึง
อุ้ยโดนว่ะ ยกดิยกดิสัตว์ยกอกไม่ขึ้นน่ะเอาขึ้นไม่ได้โดน ทำไมใช้ปัญหาเร็วจังอะ
โดนกูแดกไง
หนับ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  อุ้ยโหสวยจัด สวยกี่โมง เอ้า ไม่ได้มองแมปไอ้ที่ตายอย่างโง่ แพ้เลยนี่แพ้ไฟเลยนี่ตายหมดเลย
แพ้เลยครับรอยเฮียอะไรอ่ะ
ซิกเรามันแบบมันไม่แรงเลยว่ะไอ้เหี้ย มันไม่ยอมเว้ยมันรู้ว่ามึงรีบอ่ะมันไม่กดยอมแล้ว
ไอ้สัตว์มึงดูรักนี่น่ะรอดยังไง โอ้ย
ไม่ใช่ไปถึงยอมอ่ะ
กูแดก
โอ้
หมับ
มับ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 
ไอ้ไอ้เหี้ยอันนี้อะไรอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยโอ้ยกูล็อกไม่โดนเลยถ้ากูล็อกโดนแม่งจบแล้วไอ้สัตว์
ดันเลยไปดันเลยไปดันเลยไป
ไอ้อะไรเนี่ยเอามันทำอะไรของมันอ่ะไอ้เหี้ยมันเดินเหี้ยอะไรกันวะ ไอ้สัตว์ดีแล้วจะได้จบไวๆครับไอ้พวกโง่นี่สมควรแพ้นะไอ้เหี้ย อะไรของพวกมึงครับเนี่ย เอาเอาไอ้เหี้ยเนี่ยไม่กลับไอ้สัตว์ไม่กลับ ตายกูตาย
จริงเลยไอ้เหี้ยนี่ไม่กลับ
โอ้โหมันยังจะเอา object กันอีกเหรอ ตายเฮ้ยเพื่อนกูตายไอ้สัตว์
ตายอะไรเฮ้ยกูเนี่ยนะตาย ไม่มีทาง นี่กูได้เล็กกูได้บูด้วย
โอ้โหมันดึงแบบควายจัดเลยวะ
มึงสอนมาดิ
ไอ้เฮียรักโง่ครับ ไอ้เฮีย Zed โง่เหมือนกันครับกูตายครับกูโง่ ได้อยู่นะ เพื่อนกูเหยียบกับดักแคทลิน
ได้อยู่ตายตายตาย อีเหี้ยเกือบแล้วกูโลภอ่ะกูกะจะฆ่าทาริยาก่อนแล้วค่อยไปเอานา
ไอสัตว์ ตายแพ้ไฟ เราต้องวอร์ดตรงเนี้ยอยากได้วอร์ดเนี่ย
ตีเลยตีเลย
มีวอร์ดไอ้เหี้ย
ตีเลยตีเลยกูวิ่ง
ตายสัตว์เพื่อนกู อ้าว ตัวปลอมดิ
ตัวปลอมมันนั้นน่ะหลอกไปข้างทีมเดียวกันเลยเหรอวะ เอ้ยกูว่า เราเสียเราเสียเราเลื่อนฟรีว่ะเราไฟท์แบบไหม เนี่ยโหที่ยกโดนนะอุ้ยโอ้ยไม่ขึ้นวะโอ้อะเอาได้อยู่ดี
อืมงงแดกไอ้ที่งงแดก
กูตายว่ะเพื่อน แคลรี่มันฟรีมากเลยดูเลย
กูโดนตันนานจังอะ
แคลรี่มันโคตรโอ้ยโหสวย โอ้โหไม่เก็บมันตีไว้เหรอวะเมื่อกี้
เออ โอ้ไม่เก็บอันตีไว้
แล้วทำไมไม่ใช้แต่แรกวะ
ไอสัตว์ดีแล้วไม่งั้นแพ้ ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูก
ไอ้เหี้ยกูอาจจะไม่ตายเลยถ้ามันอันติดแต่แรกอะเราอาจจะไม่ต้องหน้าขนาดนี้
เทสมันคนดีอย่างไรแม่มึงดูดิ
สคิมวิดซิเวอร์
<laughs> ไอ้แม่มึงจะไปบอกมันทำไม
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ได้พิมพ์พูดเฉย
อ๋อเฮีย
<laughs>
After I made a holler, and my bro took off your mans. I heard that was your top shotter. I got that much on my pants and my shirt, Balenciaga. My swag came a long way. I was rocking out I don't give a fuck about what the hoes say. These hoes know I'm.